คำอธิษฐานเผื่อลูก อธิษฐานให้พระเจ้าทรงเป็นผู้ดูแลเหนือชีวิตลูก พระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 17 ถึงข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ว่า แต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์นั้นดำรงอยู่ ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล ต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลน ต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์ และต่อผู้ที่ระลึกถึงข้อบังคับของพระองค์เพื่อจะทำตาม พระธรรมสดุดีบทที่ 107 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ว่า นี่แน่บุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระยาเวห์ ผลิตผลของครรภ์เป็นรางวัล พระธรรมสุภาษิตบทที่ 20 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ว่า คนชอบธรรมดำเนินในความซื่อสัตย์ของตน ลูกหลานของเขาที่เกิดตามมาก็เป็นสุข พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 10 ข้อที่ 15 ได้กล่าวไว้ว่า แต่พระยาเวห์ทรงผูกพันกับบรรพบุรุษของท่าน และทรงรักพวกเขา และทรงเลือกลูกหลานของเขา คือ พวกท่านจากชนชาติทั้งหลายดังที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ พระธรรมสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ว่า เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล คำอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดา ลูกขอบพระคุณที่พระองค์ทรงทราบในความคิดของลูก แม้ในยามที่ลูกไม่ได้พูดออกมา พระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้ว ถึงความห่วงใยที่ลูกนั้นมีต่อบุตรของลูก ตัวลูกเองนั้นไม่สามารถที่จะอยู่กับพวกเขาได้ตลอดเวลา แต่สำหรับพระองค์แล้ว ทรงเป็นอิมมานูเอล พระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเขาและไปกับพวกเขาในทุกที่ เพราะพระองค์ทรงตรัสไว้ว่า พระองค์จะทรงอยู่กับพวกเราจนกว่าจะสิ้นยุค และลูกเองก็เชื่อว่าพระองค์จะทรงทำเช่นนั้นในชีวิตบุตรของลูกเช่นกัน ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นผู้ดูแลชีวิตของพวกเขา เป็นองค์จอมเจ้านายเหนือชีวิตของพวกเขา แต่ถ้าหากวันนี้ บุตรของลูกให้สิ่งใดมาเป็นจอมเจ้านายเหนือชีวิตของพวกเขาแทนที่พระองค์ ลูกขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษให้อภัยในความผิดบาปแก่พวกเขาด้วย และขอทรงนำพวกเขาที่พวกเขานั้นจะกลับใจและเข้ามาหาพระองค์แสวงหาพระองค์ วันนี้ลูกขอประกาศว่าบุตรของลูกนั้นเป็นของพระองค์ อยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์ ลูกยกให้พระเจ้าของลูกเป็นผู้ดูแลอยู่เหนือชีวิตของพวกเขา ขอพระองค์ทรงโปรดขับเคลื่อนและทำตามพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของพวกเขาตามความชอบพระทัยของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน